โอเค ยังไงก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกมคุกกี้รันนะครับ กับผมไอคนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงคุกกี้รันรีวิวภารกิจสุดท้ายของซีซั่น8นะครับ รีวิวภารกิจสุดท้ายนะครับ นี่คือภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือผมเดาผิดนะครับ ผมนึกว่าวันที่6ซีซั่น9จะมา แต่มันไม่ใช่ครับ ผมนึกว่าซีซั่น9มา เห็นมันเขียนภารกิจกล้วยหมดตอนบ่าย 3ครับ ผมก็นึกว่ามาแล้ว พอผมเข้าวันนี้ มันขึ้นตอนตี 9แล้วผมขึ้นนี่ตอนนี้ผมอัดโดยกี่โมงแล้ว9 โมงครับ โอเค มันขึ้นภารกิจมา ได้ดู
ไม่มาเอาไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวรับรางวัลแป๊บนึงครับ ไหนแล้ววะ นี่ไงครับ จะมาแล้วนะให้มังกรหลับอะไรของมันสักอย่างเนี่ย นี่ครับ วันที่13ซีซั่น9มานะครับโอ้ยเดาผิด โอเค มันก็เป็นภารกิจอย่างนี้นะครับ นี่ครับรูปอย่างนี้ มีของเราวันให้ด้วย วันนี้ก็จะมา จะวิดีโอนี้ผมก็จะมาเก็บไอชิ้นส่วนนี้ครับให้ครบกัน โอเค โดยตัวที่ก็จะใช้ตามนี้เลยดีกว่าไหมขี้คร้านเปลี่ยนละ ตามเนี้ย โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ พอดี น้องผมมันด้นนับเล่นอะไรมั่วๆหมดเลย เปลี่ยนตัวสับเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเอาเป็นตัวที่ไปได้ไกลๆหน่อย กีวีนะครับ จะใช้เป็นกีวี เอากีวีนะ สมบัติ เปลี่ยนดีไหมเอานี้ออกดีกว่า สมบัติที่ว่ามันเกิดได้ สมบัติเกิดได้ นี่ดีกว่า โดนัทฟื้นคืนชีพอะไรเนี่ย มา โอเค ตอนนี้ก็จะหาเก็บอันนั้นให้ได้หมดนะครับ มา ผมก็เพิ่งได้นะครับคุกกี้แสงจันทร์ ได้จาก episode 4สุ่มเมื่อวาน ได้เมื่อวาน โอเค อุ๊ยพลาดนึงนะวะ ต้นก็พลาดเลย แหลกอะไรวะ แหลกอะไรวะ โอเค หาชิ้นส่วนมาได้อีกอันนึง โอเคได้แล้ว โอเค เราไม่สนนะแม่เหล็ก เพราะอันนี้เราไม่ได้มาทำคะแนน เรามาเอาอะไรแล้ววะ อะไรละ เออ ชิ้นส่วนในนั้นนะ โอเค โอ๊ย เอาไม่ถึง เครียดใหญ่เลยตอนนี้ โอเค โอเค ได้มาแล้ว โอเค
ต้องเก็บกี่ทีอะ
พอดีมีเสียงรบกวนนะครับ ก็คือพี่ผมถามมา ถามว่าต้องเก็บกี่ทีนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ พี่ผมถามมา โอเค ก็ไม่จำเป็น โอเคอีกแล้ว เก็บ เก็บไป ไม่รู้เลยนะว่าต้องเก็บตัวอะไรบ้าง ตัวอะไรวะ G เยี่ยมได้ครับ โอเคนะ มันบัง อันนี้ บังคะแนน คืออะไร แต่คนชอบดูคะแนนเนี่ย ผมเห็นแล้ว โอ้โห นัทไทม์ หนังเท่ ตัวนี้อยู่บนแล้วนะไทม์ โอเค จะ โอ้ ค้าง ตัว Y โอเค โอเค ก็ช่วงปิดเทอมด้วยดิ เออ พอปิดเทอมผมก็มาทำวิดีโอ ช่วงนี้ทำวิดีโอบ่อยนะ เพราะว่าปิดเทอมด้วย อาจจะวันละสองวิดีโอก็ได้ไม่แน่ เออ แบตต่ำ What โอ๊ย ผมเล่นตานี้เสร็จผมก็ต้องเอาไป ก็ต้องจบเลยดีกว่าไหม แบตมันต่ำแล้ว ผมเล่นตานี้เสร็จผมก็จบเลยนะ โอเค ก็เพราะว่าแบตมันเหลือแล้ว กะจะเล่นสักสองตาเลย โถ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบตมันเหลือน้อยนะ เราจะไปฝืนแบตไม่ได้นะ โอเค โอเค ตัว J ได้มาแล้ว ตัว K นี่รู้สึกว่าได้สามตัวแล้วนะ เอาไปเพื่ออะไรวะตัว K เค เค รังลิง ด่านลิงกังครับ มีแต่ลิง โอเค ผมก็พยากรณ์ผิดไป เอาเวร แล้วก็วันที่ 6 ซีซั่น 9 จะมา ก็เสือกไม่ใช่วันที่ 6 เสือกเป็นวันที่ 13 ไม่เป็นไร วันที่ 13 ผมยังอยู่ที่นี่อยู่ ยังคงอยู่ในชนบท เป็นที่ที่ดีมากครับ บรรยากาศดีกว่าไปเล่นไปอัดในเมืองอีก มันอาจจะเน็ตไม่ถึงนิดนึง แต่ว่าถ้าไปอัดในเมืองอะ เสียงดังมากอะ ดังรบกวนอะ เวลาอัดวิดีโออะไร อาจจะสังเกตแล้วทุกวิดีโอของผมตอนที่ว่าอยู่ที่ชนบทที่เมืองอะ เห็นไหม เสียงแบบรบกวนมากกว่าผมมาอยู่ชนบทดิ เห็นไหม ไม่มีเสียงอะไรรบกวนเลย โอเค ได้มาแล้ว โอเค โอ้ โบนัสหมี โอ้โห อยู่ดีได้บูทขึ้นโบนัส เนี่ยนับไม่เกี่ยวกับคะแนนนับเซตนี้ โอเค โอ้โห มันเหนื่อยงั้นเลย ถือแทบไม่รอดนะ โอ้ ขาดตัวอะไรวะ ตัวไอ
ได้มี
โอเค เรียงละมา กีวี แหลกนะเมื่อกี้ โอ้โห กระตุกอะไรไม่เข้าใจ คนดูอาจจะไม่แหลกนะ แต่คนเล่นนะโคตรแหลกเลย เอาขาดตัวพีอีก จงเจริญแล้วผม โอ้โห แหลกมากตอนนี้ จะเล่นยังไงมันก็แหลกอยู่ดีอะ คันแป๊บหนึ่ง คันทั่วร่างกาย ยุงเยอะนะ ข้อเสียชนบทก็คือเวลาอัดยุงมันเยอะ ยุงเยอะจริงๆว่ะ โอเค แม่ผมส่งรูป เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวที ตัวทีใช่ปะ เฮ้ย อย่าส่งดิ แหลกทันที โอ้โห โอ้ พลาดบ่อยมากเพราะแหลกนี่แหละ ตาสุดท้ายละ ตาสุดท้ายละ เฮ้ย
ยากไหม
โอ้ย พี่ผมขี้ถามจังเลย ก็ยากนะพี่ผมถามมาว่ายากไหม เดี่ยงนะ โอเค บอกแล้วนะว่าเซตนี้ไม่เกี่ยวกับการทำคะแนนนะ เสียงนอกรบก็ขออภัยนะ น้องผมมันขี้เล่น โอเค <sighs> ซีซั่น 9จะมาแล้ว โอเค ขาดตัวอะไรมั่ง เดี๋ยว ซ้าย H N โอเค ต้องเอาสองอัน W T ใช่ป่ะ เราวันอยู่ดังแบบประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ซับสไครบ์ โอเค